ผมไปเจอยาชนิดนี้ภายในบ้านของผมมานะครับ ซึ่งผมซื้อมาตั้งนานและแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ ยาชนิดนี้นะครับ ช่วยลดกรดลดแก๊สเคลือบแผลในกระเพาะอาหารของเราได้นะครับ แต่เมื่อหมดอายุแล้ว เราอย่าไปทิ้งนะครับ ผมเคยนำไปใช้กับต้นพืชมาแล้วครับ ได้ผลดีมาก สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาใช้สิ่งนี้นำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ ผมซื้อมาตั้งนาน แต่แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ หมดอายุแล้ว แต่เรานำไปใช้กับต้นพืชได้นะครับทำน้ำยาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีมาก และผมเคยใช้มาแล้ว ผมจึงมาแนะนำให้ทุกท่านนำไปใช้ก่อนที่เราจะทิ้งเสียนะครับ แค่เราใช้น้ำใส่ภาชนะหรือถังฉีดพ่นจำนวนหนึ่งลิตรครับ และเรามาใช้ตัวนี้เลยครับ ซึ่งหมดอายุแล้วสำหรับยาลดกรดลดแก๊สเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร หมดอายุแบบนี้เราอย่านำไปทิ้งนะครับ เรานำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีมาก ซึ่งผมได้ใช้อยู่นะครับ และนำมาบอกกับทุกท่านว่า สิ่งนี้นะครับนำไปไล่แมลงศัตรูพืชกำจัดมดแมลงศัตรูพืชในสวนผักของเราได้ผลดีมากเลยครับ เพียงเราใช้แค่หนึ่งฝาเท่านั้นครับ เทใส่ลงไปในกระป๋องฉีดพ่นเลยครับ หมดอายุแต่เราไม่ควรทิ้งนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้ เราควรเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เมื่อแมลงศัตรูพืชนะครับ เข้าทำลายต้นพืชหรือรบกวนต้นพืชนะครับ เราลองใช้ยาสูตรนี้เลยครับนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีมากเลยครับ และถ้าท่านใดนะครับ อยากจะสอบถามอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และเราสามารถใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ดอกไม้ประดับแบบนี้ก็ใช้ได้ครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองนะครับ ผมคิดว่ายาลดกรดลดแก๊สเคลือบแผลในกระเพาะอาหารสูตรนี้นะครับ มีความซ่าจึงสามารถไล่มดแมลงที่ต้นพืชได้ผลดีมากเลยครับ ถ้าเราเดินเข้าป่านะครับ เรามีน้ำยาสูตรนี้นะครับ ลองฉีดพ่นไปที่ต้นพืชนะครับ หรือว่าในป่านะครับ ยุงก็สามารถไล่ได้นะครับสำหรับน้ำยาสูตรนี้ครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นำน้ำยาสูตรนี้ไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ เราควรฉีดพ่นไปที่ต้นพืช หรือฉีดพ่นไปที่แปลงผักนะครับ ตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดี และใช้ติดต่อกันนะครับ ระหว่างการระบาดของแมลงศัตรูพืช ใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันเลยครับ ได้ผลดีมาก ต้นพืชเราจะงามได้แบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนออยู่เป็นประจำเลยครับ และได้ประโยชน์ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะอีกหนึ่งทางนะครับ ลองนำมาใช้ดูได้ครับสำหรับยาที่หมดอายุแล้ว อย่างเช่น ยาลดกรดลดแก๊สเคลือบแผลในกระเพาะอาหารนะครับ ถ้าหมดอายุแล้ว เรานำมาใช้กับต้นพืชได้ เราอย่าไปทิ้งนะครับนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชได้ผลดีมากเลยครับ ลองใช้กันดูได้เลยครับ